This is Bluebik Talk Podcast, Ambition to Reality.
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Bluebik Talk Podcast Podcast ที่จะพาไปพูดคุยกับ Talent จากทีมต่างๆของ Bluebik มาร่วมแชร์มุมมองและ Insight จากการทำงานที่น่าสนใจเพื่อให้สามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ หนึ่งในความท้าทายของการทำธุรกิจยุคนี้แน่นอนว่าเป็นเรื่องของความผันผวนของเศรษฐกิจ รวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคกลุ่ม Gen Millennials และก็ Gen Z ที่กำลังเปลี่ยนไปนะคะ ดังนั้นแนวคิด Digital First Company หรือว่าการปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินธุรกิจให้มีความยืดหยุ่น ควบคู่กับการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อน จึงเป็นเทรนด์ที่องค์กรในยุคนี้ควรจะเริ่มพิจารณาและให้ความสำคัญค่ะ Bluebik Talk Podcast ใน EP นี้นะคะ ก็เลยอยากจะชวนพี่โบ๊ทพชระ CEO ของเรามาพูดคุยในเรื่องนี้แบบเจาะลึกกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่โบ๊ท
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เข้าใจว่าทุกคนรู้จักพี่โบ๊ทกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาแนะนำตัว ขออนุญาตเข้าเนื้อหาเลยละกัน อยากให้พี่โบ๊ทสรุปให้ฟังแบบสั้นๆ แล้วก็เข้าใจง่ายนิดนึงว่า Digital First Company คืออะไรคะ
ก็ Digital First Company เนี่ยนะครับก็คือบริษัทที่มีการเปลี่ยนแนวคิดในการบริหารให้เน้นไปที่รูปแบบที่เป็นดิจิทัลมากกว่ารูปแบบที่เป็น traditional นะครับนั่นก็คือหมายความว่าเราก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่เรื่องของ business model ธุรกิจว่าเราหารายได้ยังไงนะครับที่สามารถคาดหวังการเติบโตเป็นลักษณะที่เป็น exponential ได้สามารถเติบโตได้แบบไร้ขีดจำกัดนะครับหรือว่าการนำดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ในการกำจัดปัญหาที่เป็นคอขวดในการเติบโตนะครับหรือว่าในด้านของการใช้ข้อมูลการใช้ AI ในการนำมาตัดสินใจและสั่งการ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการบริหารจัดการชื่อเสียงความเชื่อมั่นด้านดิจิทัลที่จะแข่งขันได้ดีขึ้นในยุคสมัยปัจจุบันและในอนาคต
เหตุผลที่องค์กรจะต้องปรับตัวคืออะไรคะพี่โบ๊ท
ต้องบอกว่าการแข่งขันในปัจจุบันเนี่ยมันซับซ้อนขึ้นกว่าโลกสมัยก่อนอย่างที่เรากลับมาดูกันในปัจจุบันเนี่ยโลกเรา connect กันมากขึ้นเยอะนะครับเรามีทั้ง flight ที่บินจากประเทศแต่ละประเทศเนี่ยเยอะมากเรามีเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่เข้ามาเชื่อมนะครับคนทั้งโลกให้สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเข้าถึง เพื่อนฝูงเรานะครับในอีกซีกโลกนึงนะครับโลกมันเกิดการ globalize มากขึ้นซึ่งการที่โลกมัน connect กันขนาดนี้เนี่ยมันทำให้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในจุดหนึ่งเนี่ยมันกระทบอีกจุดหนึ่งทันทีก็ทำให้ตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ในซีกโลกไหนก็ตามเนี่ยนะครับเกิดเทคโนโลยีใหม่เกิด
อืม
เหตุการณ์ที่เป็น disruption เกิดปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันจะกระทบอีกซีกโลกหนึ่งทันที นั่นก็คือหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้การเปลี่ยนแปลงมันถี่ขึ้นมาเพราะว่าเราเหมือนกับเรารวบรวมการเปลี่ยนแปลงทั้งโลกเนี่ยมันอยู่ในที่ของเราในประเทศของเราหรือว่าในแต่ละที่ต่างๆนะครับแล้วก็คู่แข่งแน่นอนมากขึ้นด้วยเพราะว่าโลกมันค่อนข้างที่จะ globalize แล้วมันเกิดการ connect เราก็จะเจอว่าในโลกธุรกิจเนี่ยมันมีคู่แข่งนะครับที่มาจากในหลายๆประเทศนะครับเข้ามาแข่งแม้กระทั่งอย่างในบ้านเราเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าทุกวันนี้เราใช้บริการต่างๆเนี่ยจากบริษัทต่างชาติโดยเราไม่รู้ตัวนะครับบริการที่ผ่านพวกช่องทางดิจิทัลในหลายอันเนี่ย provide โดยบริษัทต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการแข่งขันในแต่ละ industry เนี่ยก็จะมีการแข่งขันที่สูงขึ้นมีความเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งจากการที่เรามี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมีเทคโนโลยีเกิดใหม่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ความเสี่ยงหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่เคยคาดไม่เคยคิดไว้ก่อนเนี่ยปัจจุบันมันเกิดขึ้นได้
อืม
นะครับอย่างความเสี่ยงหนึ่งที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องโควิดเนี่ยที่ disrupt ทั้งโลกเลย นะครับและทำให้เราไม่สามารถที่จะออกไปนอกบ้านได้ทำให้เราต้องใช้เทคโนโลยีที่เป็นดิจิทัลเป็นหลักในการเข้าถึง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นความเสี่ยงเป็นความซับซ้อนเป็นความ connect ของโลกที่เพิ่มขึ้นทุกวันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปรับตัวให้เป็น digital first เนี่ยมันจะทำให้เราจัดการกับเรื่องของความเสี่ยงการเปลี่ยนแปลงที่ถี่ขึ้นเนี่ยแล้วก็รวมถึงบริบทที่เปลี่ยนไปได้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริบทของ consumer ที่ปัจจุบันเนี่ยเขามีความคุ้นชินกับช่องทางที่เป็นดิจิทัลนะครับแล้วก็การที่เราปรับตัวเนี้ยเราจะแข่งขันได้ดีขึ้นเราจะบริหารความเสี่ยงได้ดีขึ้นและที่สำคัญที่สุดเราจะมีโอกาสในการเจอ นะครับขุมทรัพย์เจอโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจได้มากขึ้นด้วย
Key Success ที่จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จในการทำ Digital First คืออะไรคะแล้วก็เส้นทางที่จะต้องเดินไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ในโลกของ Digital First เนี่ยมันมีความแตกต่างนะครับก็คือเรื่องของขีดความสามารถต่างๆที่เราต้องใช้เนี่ยมันจะแตกต่างกับโลกในสมัยก่อนนะครับอย่างเรายกง่ายๆเรื่องของ
ค่ะ
business model ในสมัยก่อนเราอยากเติบโตหลายๆเท่าเนี่ยนะครับเราก็คิดเร็วๆเลยก็คือไปเปิดสาขาเพิ่มสมมุติว่าเรามีสาขาอยู่1ที่เราอยากจะเติบโต10เท่าเราไปเปิดอีก9ที่เราก็เติบโต10เท่าซึ่งนั่นก็คือมีข้อจำกัดแล้วปัจจัยในการเติบโตเนี่ยมันก็จะเริ่มน้อยลงเวลาเรายิ่งใหญ่มานะครับแต่ว่าในเรื่องของการทำ
อืม
Digital First เนี่ยมันคือการเซตขีดความสามารถที่เราสามารถนำไปใช้ในการเติบโตได้แบบต่อเนื่องแบบ exponential ตั้งแต่เรื่องของรูปแบบธุรกิจนั่นก็คือเราก็ต้องมีพื้นฐานก่อนที่เราจะไปใช้รูปแบบธุรกิจใหม่ๆได้เนี่ยเราอยากจะไปเป็นตัวกลางอยากเป็นแพลตฟอร์มอยากไปเป็น
อืม
พวกการจับ match อะไรพวกนี้ demand matching sharing economy อะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
นะครับเราจะต้องมีขีดความสามารถด้านดิจิทัลต่างๆให้ดีก่อนอันนี้คือเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการที่ต้องเกิดขึ้นนะครับซึ่งขีดความสามารถต่างๆที่จะต้องมีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทาง
อืม
Bluebik เราก็เสนอว่ามีอยู่5เรื่องหลักๆนะครับที่เราจะต้อง
อืม
บิวขึ้นมา เพื่อให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปได้ในอนาคต สามารถที่จะเป็น Digital First ได้นะครับ แล้วก็เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างเราเรียก Digitized Ecosystem ก็คือ
อืม
การทำให้ ช่องทางต่างๆของบริษัทและจุดเชื่อมต่อทางธุรกิจของเราเนี่ยนะครับ เป็นรูปแบบที่เป็นดิจิทัลนะครับเป็น digital first ก็คือเรามีช่องทางพวกนี้เป็นช่องทางหลัก หมายความว่าลูกค้าอยากจะเข้ามาเราก็มี super app ให้เขาใช้ super app เนี่ยมันมีขีดความสามารถมากกว่าแอปทั่วไป คือมันสามารถรองรับ เรื่องของขีดความสามารถจาก partner แต่คนอื่นสามารถให้ user เนี่ยมาช่วยกัน generate content มาช่วยกัน generate feature อยากให้
อืม
partner ของเรามาช่วยกันนะครับให้บริการผ่านช่องทางเราได้นะพวกนี้มันเป็นลักษณะของการสร้าง super app หรือว่าเราจะต้องมีเรื่องของ digitize supply chain นะครับก็คือ vendor ของเรา partner ของเราต้องมีช่องทางที่จะเชื่อมต่อเข้ามาหาเรานะครับแม้กระทั่งคนที่มาให้บริการเราเขาก็มีช่องทางในการที่จะให้บริการเราผ่านทางช่องทางที่เป็นดิจิทัลเก็บเงินผ่านทางช่องทางดิจิทัลนะครับซึ่งเรื่องต่างๆเนี้ยการที่เป็นดิจิทัลเนี่ยสิ่งที่คนรู้อยู่แล้วก็คือมันสร้างประโยชน์ในเรื่องของ efficiency เรื่องของ cost เราลด cost ในการบริหารจัดการได้ดีนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันและจะเป็น asset ที่สำคัญมากๆในโลก Digital First ก็คือการได้ข้อมูล นะครับเวลาเราทำงานที่เป็นลักษณะที่เป็น physical เนี่ยเราได้ข้อมูลไหมเราได้แต่ข้อมูลมันอยู่ในเอกสารเราใช้งานยากแต่การที่อยู่บนช่องทางดิจิทัลเนี่ยนะครับเราสามารถสร้างข้อมูลที่เป็นดิจิทัลได้อย่างมหาศาลแต่เวลามีลูกค้ามาใช้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยเราสามารถเก็บข้อมูลได้แล้วว่าลูกค้าเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับกว่าเขาจะคลิกไปถึงเรื่องของการซื้อขายสินค้าเนี่ยเขาไปหยุดตรงไหนเขาคิดยังไงกระบวนการคิดเนี่ยเรามองเห็นเลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ยมีความชอบอะไรอย่างไรบ้าง
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ สร้าง asset ให้กับ บริษัทนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เอาไปต่อยอดได้นะครับซึ่งแน่นอนเรื่องที่2ที่จะพูดเป็นขีดความสามารถถัดมาก็อิงกับเรื่องของข้อมูลเลยก็คือการสร้างความฉลาดที่เราเรียกว่า augmented intelligence นะครับก็คือ
ค่ะ
การใช้ประโยชน์จาก AI ร่วมกับทักษะของมนุษย์นะครับเราไม่ได้มองว่า AI เนี่ยจะมา replace ทุกอย่างแต่เรามองว่า AI สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้แต่มนุษย์ต้องปรับตัวด้วยและเรื่องเทคโนโลยีก็ต้องแน่นอนเราต้อง invest เรื่องของ AI ด้วยนะครับทีนี้เราบอกแล้วว่าถ้าเราจะสร้าง
อืม
AI เนี่ยปัจจุบันเนี่ย AI เนี่ยมันจะต้องใช้ เทคนิคหนึ่งนะครับที่เรียกว่า machine learning ก็คือการนำข้อมูลมาเทรนให้ AI ฉลาดขึ้น ซึ่งเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าการที่เรามี digitized ecosystem เนี่ยมันแปลว่าเราจะสามารถสร้าง พวกข้อมูลดิจิทัลได้อย่างมหาศาลซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเอามาใช้ในการเทรน AI ได้ด้วยนะครับนั่นก็คือหมายความว่า AI ของเราจะเก่งไม่เก่งเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากว่าเรามีข้อมูลเรามี asset ที่เป็น digital asset พวกนี้ก็คือข้อมูลเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับและ unique แค่ไหนเมื่อเทียบกับผู้เล่นข้างนอกนะครับและถ้าเรามียิ่งมีเยอะและมีแบบที่คนอื่นไม่มีเนี่ยเราจะสามารถสร้าง AI นะครับที่เข้ามาช่วยธุรกิจเราได้ดี
อืม
และก็ที่สำคัญก็คือไม่ได้แค่ลงทุนเรื่อง AI แต่ลงทุนเรื่องทักษะของมนุษย์ให้ใช้ AI ให้เป็น อย่างการที่เราเห็นว่าอย่าง ChatGPT ที่เราเห็นล่าสุดที่เขามีการ launch ออกมานะครับก็เห็นได้ชัดเลยว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้เป็น เรารู้นะครับว่าเราต้อง generate prompt อะไรในการที่จะทำให้AI เนี่ยมัน ผลิตผลลัพธ์ออกมาได้ดีเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถทำงานได้เร็วขึ้นทำงานได้ดีมากขึ้นแล้วมนุษย์ก็จะเป็นคนสั่งการเรื่องนี้
ค่ะ
หรือเป็นการออกแบบเป็นการที่เป็นคนที่สามารถที่จะให้หลักการนะครับในการที่บอกว่าจะต้องใช้ AI ในจุดไหนยังไงเพื่อให้เกิดผลประโยชน์มากที่สุดกับบริษัท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง augmented intelligence เนี่ยมันก็คือการประสานประโยชน์จากทั้ง AI
อืม
และทั้งทักษะของมนุษย์นะครับเพื่อใช้ในการทั้งตัดสินใจทั้งการสั่งการการลงมือปฏิบัติและปัจจุบันเราต้องบอกว่าเราสามารถทำ automation ได้เยอะมากนะครับจากช่องทางเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็น digitized ecosystem เนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถ เอา AI เนี่ยกลับไปสั่งการและทำให้เกิด automation ได้ถ้าเกิดว่าเราสามารถสร้างตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ยเราก็จะทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นเรามีความแม่นยำมีความรวดเร็วและก็เรื่องของ
อืม
efficiency ก็สูง นะครับนี่คือขีดความสามารถส่วนที่2ขีดความสามารถที่3เนี่ยก็คือเรื่องของ agile operations นะครับก็คือกระบวนการภายในองค์กรพวกนี้จะต้องมีการยืดหยุ่นต้องมีความคล่องแคล่วมากขึ้นซึ่งการยืดหยุ่นเหล่านี้เนี่ยต้องใช้หลักการแบบ agile เลยที่เราใช้กันใน software development นะครับก็คือเพิ่มการสื่อสารให้มากขึ้นความร่วมมือระหว่างแผนก
ค่ะ
นะครับเรื่องพวกนี้ต้องเกิดขึ้นนะครับก็เราเรียกว่า cross functional co-located อะไรพวกนี้นะครับที่จะทำให้ เราสามารถทำงานแบบยืดหยุ่นสามารถที่จะแชร์ข้อมูลกันได้ปรับตัวการเปลี่ยนแปลงได้เยอะขึ้นเพราะเราเชื่อว่าในโลก Digital First เนี่ยอย่างที่บอกการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นถี่มากนะครับแล้วการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันแปลว่าเราอาจจะต้องมา adjust วิธีการทำงานของเราเนี่ยถี่เช่นกันไม่ว่าจะเป็นการ adjust ระบบงานของเราระบบ AI ระบบแม้กระทั่งวิธีการทำงานของมนุษย์นะครับเราต้องคุ้นชินกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นสามารถรองรับ change ได้ตลอดเวลานะครับซึ่งอันนี้ต้องเปลี่ยนไปตั้งแต่เรื่องกระบวนการเรื่อง mindset ของคนและ skill ของคนให้รองรับการทำงานแบบ agile มากขึ้นและรวมไปถึง org structure ด้วยนะครับให้รองรับเรื่องการทำงานที่เป็น agile
อืม
ขีดความสามารถที่4นะครับเราเรียกว่าเป็น digital immunity และ digital trust คือเราต้องสร้างภูมิคุ้มกัน และเราต้องสร้างความเชื่อมั่นในด้านดิจิทัลให้เกิดขึ้นให้ได้
อืม
นะครับคำว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยคืออะไรถ้าย้อนกลับไปในโลกที่อดีตเราก็จะพูดถึงเรื่องของ security นี่แหละ cyber security นะครับซึ่งอันนี้เป็น basic พื้นฐานเลยแต่แน่นอนภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่ได้อยู่แค่เรื่องของ cyber security อย่างเดียวแต่มีเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นด้วยอย่างที่บอก digital trust อะไรต่างๆซึ่งก็เป็นภูมิคุ้มกันเหมือนกันนะครับเพื่อทำให้เรายังสามารถที่จะทำงานของลูกค้าต่อไปได้ first asset คือข้อมูล จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลทางการเงินข้อมูลอะไรต่างๆมันอยู่ในรูปแบบที่เป็นดิจิทัลซึ่งมันหมายความว่าเราเอาไปใช้งานได้ก็จริงแต่ว่าความเสี่ยงที่ตามมาคือเราอาจจะโดนขโมยก็ได้อาจจะเกิดความเสียหายทางด้านธุรกิจได้แล้วก็
ค่ะ
asset ที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นคือถ้าเราเสียความเชื่อมั่นไปแล้วเนี่ยธุรกิจ run ไม่ได้ นะครับเพราะว่าในโลกดิจิทัลเนี่ยเราไม่ได้มานั่งดูแล้วว่าออฟฟิศเขาอยู่ที่ไหนเราไม่ได้มานั่งดูแล้วเขามีสาขาเยอะน้อยแต่เราดูว่าเฮ้ยเขามีรีวิวเป็นยังไงนะครับเขามีการโดน
อืม
attack มีข่าวดีไม่ดีออกมาจากบริษัทบ้างหรือเปล่า ซึ่งเรื่องพวกนี้มันสร้างความเสียหายในวงกว้างได้มาก เพราะฉะนั้นการพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเรื่องของด้าน Cyber Security ให้ระบบเนี่ยมีความมั่นคงปลอดภัยนะครับปลอดภัยเนี่ยต้องปลอดภัยแบบมีหลายชั้นด้วยนะคือไม่ใช่ปลอดภัยแค่ระบบเดียว แต่ต้องมีการป้องกันตั้งแต่ใน layer ของแอปพลิเคชันใน layer ของ network ใน layer ของ infrastructure ต่างๆพวกนี้ต้องมีการป้องกันหลายจุดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าช่องโหว่จะเกิดที่ตรงไหน และต้องมาป้องกันในเรื่องของคนด้วยนะครับเพราะคนเนี่ยเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดเลยเวลาที่แฮกเกอร์เขาอยากจะ attack ในส่วนใหญ่ attack ผ่านทางคนนะครับ phishing นะครับหลอกเข้ามาปลอมอีเมลเข้ามานะครับพวกนี้ก็เกิดเป็นเคสที่ทำให้เกิดการแฮก ใหญ่ใหญ่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยบางทีมันเริ่มต้นจากเรื่องของช่องโหว่ทางคน นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการ manage เรื่องของ crisis เรื่องของ incident ที่จะเกิดขึ้นเวลาถึงโดน attack มาแล้ว เราจะ manage crisis ยังไง เราจะ manage เรื่อง communication ยังไง เราจะทำเรื่องของการสืบสวนสอบสวนทำ forensics ยังไงทำ incident response ยังไง จะรีบปิดระบบเร็วแค่ไหน มีการ backup มีการอะไรที่เราจะ restore กลับมาได้เร็วแค่ไหน นะครับ ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ประกอบกันและกลายมาเป็นภูมิคุ้มกันให้กับองค์กรเวลามันเกิดปัญหาขึ้น นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกขีดความสามารถหนึ่งที่เราก็จะต้องพัฒนานะครับ
อืม
แล้วก็ขีดความสามารถสุดท้ายอันที่5นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ sustainable technologies นะครับ ก็คือ เราเองเนี่ยองค์กรปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มองแค่เรื่องของผลกำไรเพียงเดียวแล้วเรามองว่าองค์กรที่จะอยู่รอดในโลกดิจิทัลเนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะต้องทำก็คือเรื่องของ sustainability นะครับ เพราะว่าคนรุ่นใหม่ ที่เขาอาจจะมีผลนะครับกับ มุมธุรกิจคืออาจจะมาเป็นลูกค้ามาเป็นผู้ซื้อในเรื่องของธุรกิจเนี่ยอาจจะเป็นคน gen ใหม่ๆ ที่เขาให้ความสำคัญกับมากกว่าเรื่องของ profit ก็คือให้ความสำคัญกับเรื่องของ planet เรื่อง people ด้วย นะครับซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นมุมของ sustainability ที่เราเคยได้ยินเรื่องของ ESG นะ environment นะครับ society นะครับแล้วก็เรื่องของ governance นะครับซึ่ง
อืม
ทั้ง 3 มุมนี้ก็เป็นมุมที่เราจะต้องเอาเข้ามาใส่อยู่ใน part ของ strategy ของบริษัทนะครับแต่ทีนี้ในเรื่องเทคโนโลยีในเรื่องดิจิทัลเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวข้องกันทั้ง 3 ด้านเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่อง environment เนี่ยตอนนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเราสามารถใช้ AI นะครับเข้ามาในการควบคุมพวกการใช้ไฟฟ้า การใช้พลังงานต่างๆนะครับหรือว่าเอามาใช้ในการ กำกับดูแลต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้ process efficient มากขึ้นก็แปลว่าเราก็ใช้ทรัพยากรหรือแม้กระทั่งเรื่องของการ digitize ต่างๆจริงๆพวกนี้ทำให้เอกสารเก่าๆมันเป็นรูปแบบดิจิตอลเนี่ยพวกนี้ก็ช่วยลดโลกร้อนช่วยลด carbon footprint ได้เยอะนะครับเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่อง environment โดยตรงนะเพราะยิ่งใช้ดิจิตอลเยอะแปลว่าเรื่องของการลด carbon footprint เนี่ยมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่าตอนนี้แน่นอนว่าเรามี beyond เราใช้ข้อมูลเราใช้ AI เราใช้อะไรเข้ามา รวมถึงใช้ IoT นะครับเข้ามาช่วยในการ optimize
อืม
เรื่อง society เรื่อง governance อันนี้ก็แน่นอนว่าเรื่อง inclusive อย่างเงี้ยเราสามารถเอา knowledge ของเราเอา know how เราไปเผยแพร่เรามีช่องทางต่างๆเรามีส่วนร่วมกับสังคมมากขึ้นหรือแม้กระทั่งเรื่อง governance นะครับการสร้างความโปร่งใสที่มีใช้เทคโนโลยี นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีด้านบล็อกเชนเทคโนโลยีด้านอื่นๆต่างๆนะที่ทำให้เกิดความโปร่งใสมากขึ้นนะพวกนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันมีความยั่งยืนมากขึ้นนะครับซึ่งความยั่งยืนอย่างที่บอกไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เรื่องกำไร
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องของ people เรื่องของ
อืม
planet ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องมีเพื่อที่ทำให้เราสามารถที่จะเติบโตได้ในระยะยาวนะครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเส้นทางเนี่ยมันก็จะมีก็คือเรื่องของการสร้าง capability ต่างๆให้แข็งแรงและครบถ้วนมากขึ้น
โอเคเราทราบเส้นทางในการเป็น Digital First Company แล้วแหละ แต่ถ้าเกิดว่าบางองค์กรเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าระบบเขายังไม่พร้อมเลยทีมเขายังไม่พร้อมยังไม่อยากปรับเขามี opportunity cost อะไรที่จะต้องเสียบ้างคะจากการที่ไม่ยอมปรับ
การไม่ยอมปรับเนี่ยก็คือการเดินถอยหลังนะครับ
อืม
เพราะว่าเราไม่ปรับไม่ได้แปลว่าคนอื่นเขาจะไม่ปรับ
อา
การที่เราไม่ปรับแต่คนอื่นปรับเนี่ยมันแปลว่าเราจะสูญเสียโอกาสทั้งในมุมของการส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับสูญเสียโอกาสทั้งในมุมของความเชื่อมั่นจากลูกค้าสูญเสียโอกาสทั้งในมุมของการ attract talent นะครับเพราะองค์กรเราไม่ได้ปรับตัวไม่ได้อยู่ตามยุคสมัยและท้ายที่สุดเราก็จะสูญเสียโอกาสในการเติบโตนะครับวันที่เราถอยหลังไปเรื่อยๆเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะไม่สามารถจะพลิกกลับมาได้ซึ่งนั่นก็คือหมายความว่าเป็นต้นทุนที่ใหญ่หลวงมากนะครับมันอาจจะไม่ใช่เป็นแค่ผลประโยชน์ในระยะสั้นแต่มันคือผลประโยชน์ในระยะยาวที่เราจะสูญเสียไปเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรยังไงก็ต้องปรับตัวนะครับแต่จะปรับตัวด้านไหนก่อนปรับตัวเร็วปรับตัวช้าอันนี้เราสามารถที่จะวางแผนได้เราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าด้วยธุรกิจของเราเนี่ยเราจะต้องเน้นเรื่องอะไรก่อนเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าด้วยธุรกิจของเราเนี่ยไทม์ไลน์ในการปรับตัวมันควรจะเป็นยังไงบ้างเรื่องพวกนี้เราสามารถวางแผนได้แต่ถ้าไม่ปรับตัวอันนี้เกิดความเสียหายแน่
อืมพี่โบ๊ทพอมีตัวอย่างขององค์กรที่ไม่เดินถอยหลังองค์กรที่ปรับตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วมาแชร์ให้ฟังไหมคะ
ผมเชื่อว่าเคสหนึ่งที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักและได้ใช้บริการกับเขามาตลอดนะครับอย่างเช่น Netflix ก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า
อืม
Netflix เนี่ยก่อนที่เขาจะมาทำสตรีมมิ่งเนี่ยเขาเป็นบริษัทให้เช่า DVD นะครับซึ่งเขาเนี่ยสามารถปรับตัวได้อันนี้เราไม่ได้พูดถึงเคสที่เป็นใหม่ล่าสุดแต่ว่ามันเป็นเคสที่ผมเชื่อว่าเขาปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเราเห็นได้จากธุรกิจที่เป็นการปล่อยเช่า
ค่ะ อืม อืม
DVD กลายเป็นสตรีมมิ่งกลายเป็น global business ทุกวันนี้เนี่ยเราดู Netflix มากกว่าเราดู traditional TV ซะอีกซึ่งหมายความว่า Netflix เนี่ยเขาตีตลาดคนได้ทั่วโลกนะครับและเขาสามารถที่จะใช้ช่องทางอย่างที่เราบอกเลยทั้ง5ส่วนนะครับเขาทำเรื่องของ digitized ecosystem นะครับเขามีช่องทางที่เป็นดิจิทัลให้เราเข้าถึงผ่านทั้ง
อืม
mobile ทั้ง Smart TV ทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งอะไรอื่นๆนะครับเขามีเรื่องของ
อืม
augmented intelligence ก็คือเขาใช้ AI หลายอย่างมากนะครับในการตัดสินใจในการสร้างหนังในการ recommend นะครับให้กับลูกค้า
อืม
นะครับเขามีมนุษย์แน่นอนในการช่วย part ของ creativity ในการอะไรต่างๆ เพื่อทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยนะครับสามารถสร้างคอนเทนต์ที่สนุกได้นะเขามีเรื่อง agile operation เพราะเขามีหนังเขามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดในช่วงโควิดที่ผ่านมาเขาเติบโตเยอะมากเขาสามารถรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเขารองรับ demand ที่เข้ามาได้อย่างรวดเร็ว นะครับเขามีเรื่องของ digital immunity ที่ดีเขามีเคสที่เกิด cyber breach เนี่ยไม่เยอะนะครับค่อนข้างน้อย และท้ายที่สุดผมเชื่อว่าเขามีเรื่องของ sustainability นะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็มีการลงทุนในเรื่อง green technology มี อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเป็นธุรกิจที่มีการปรับตัว แล้วก็กลายมาเป็นหนึ่งในบริษัท tech ที่ใหญ่ที่สุดในโลกจากบริษัทที่ปล่อยเช่า DVD และมี footprint อยู่ในแทบจะทุกประเทศในโลก นะครับโดยที่เขาเองอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปมีออฟฟิศใหญ่โตในแต่ละประเทศ สามารถเติบโตได้แบบ exponential โดยไม่ต้อง invest เยอะนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่าเป็นเคส ที่ผมยังมองว่าประสบความสำเร็จ และก็มีโอกาสที่จะต่อยอดในด้านอื่นได้อีกนะครับก็เกิดจากการที่เขาปรับตัวให้กลายเป็น digital first company ได้
โอเค เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ องค์กรของคุณก็สามารถประสบความสำเร็จเหมือนอย่าง Netflix ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่โบ๊ทมากๆค่ะ มาร่วมแชร์แนวคิดดีๆ ในการ transform องค์กรนะคะ Digital First Company ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และจนกว่าจะพบกันใหม่ใน Bluebik Talk Podcast EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
This is Bluebik Talk Podcast, Ambition to Reality.